สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมผมพอกระสางกวางแซบเสด็จครับผม วันนี้ได้เมนูแซ่บๆอีกแล้วครับพี่น้อง มาเด้อครับผม มากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำแซ่บๆนำกันพี่น้องฐานใหญ่ๆโตๆคือเก่าครับผม มาครับลุยเลยครับผม โอ้ย ล้นๆเลยพี่น้องมื้อนี้ ล้นๆเลย แคบหมู อืม รสชาติดีมากๆ อืม จุกๆไปเลยครับมื้อนี้ อืมแคบหมูพี่น้อง กรอบๆครับผม อืม เดี๋ยว อืมเส้นเล็ก อืม นี่ก็จะเป็นเกี๊ยว สุดยอดพี่น้อง อืม อืม อันนี้จะเป็นกระดูกอ่อนครับผม ลุยครับ อืม สำหรับคลิปนี้นะครับผมกับเมนูแซ่บเสด็จกับเบิร์ดอีกแล้วครับผม กฝากพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้ช่างกวางในเด้อครับผมเพื่อที่จะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปออกมาอีกครับผมจังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง อ่า กดติดตามคลิปให้ช่างกวางในเด้อครับผม รอเบิ่งคลิปหน้าว่าจะมีหยังแซ่บๆมาอีกเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้ช่างกวางกับเมนูแซ่บเสด็จต้องขอขอตัวลาไปแล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ